มาหารังผึ้งก็ มาหาปลาต่อ ไม่รู้จะมีปลาไหม ฮะ
ตัวมีป่าอยู่
เดี๋ยว
บอกว่ายัง
น่ะเห็นปะ ก็บอกว่ามีปลาใหญ่ ปลามัน ปลามันต้องขอน ปลามันขอนแล้ว ใหญ่สำเร็จ สำแขนผมปะ ปลาขอนครับปลาขอน ปลาขอนครับนี่ครับ สะผู้ใดบู้นี่มาหาลักปลาเพิ่นบ่นี่ ปลาขอนบ้องบ้องแมงแมง ปลาขอนซาบ่เด็กเทียซาได้หน่อย
ตามไปอยู่
อัดทุกคลิปทุกช็อตไปเบิ่งเอาเด้อกับเมีย เท่าข่อยเล่นขี้ตม <laughs> เจ้าพาเมียเจ้าเบิ่งเด้อ สร้างไก่ลงคลิปนี่ผม ยังเอาไปต่อท่อแล้วก็ไป กินเขา กินเขาแล้วหาเพิง หาปลา คุ้มไหมวะนี่มื้อนี้